สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวผู้โสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี ทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ ในนามองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร และสมาชิกอตรทั่วประเทศ เรายัง ยืนยันที่จะคัดค้านพรรคการเมืองนักการเมือง นะครับหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองในระบบรัฐสภา เราจะดำเนินการคัดค้านในทุกขั้นตอนเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบเจ็ดครับ วันนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมครับ เป็นวันประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกวันหนึ่ง ที่รัฐสภามีการประชุมร่วมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรรับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องมีคะแนน สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปถึงแม้จะลงคนเดียวก็ตาม นะครับก็จะต้องมีการโหวตคะแนนกัน วันนี้ นะครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล เข้าชิงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้สภารัฐสภาได้พิจารณา หลังจากนั้นสภาก็ได้เปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นซักถามสอบถามต่างๆได้สสคนแรกที่อภิปราย วันนี้ คือสสชาดาชัยเศรษฐ์ครับจากพรรคภูมิใจไทย และได้นำมติของพรรคภูมิใจไทย นะครับสรุปใจความว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นไม่สนับสนุนพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เราไปติดตามบางช่วงบางตอนตั้งแต่เปิดประชุมสภามีการเสนอชื่อ นะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็น แคนดิเดตหรือเสนอให้สภาพิจารณา ลงคะแนนโหวตในเย็นวันนี้รวมทั้ง คลิปสุดท้ายครับคลิปของท่านสสชาดาชัยเศรษฐ์จากพรรคภูมิใจไทย ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ครับ คุณหมอ เอ่อ ชลน่านศรีแก้วนะครับ จะเป็นผู้เสนอก่อนครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน ขออนุญาตเสนอชื่อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรี ขอผู้รับรองโดยการแสดงตน ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
มีเพียงหนึ่งท่านนะครับคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการอภิปราย ตามที่วิปทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้เมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งก็มีรายชื่อผู้ที่อภิปรายมา ให้ผมแล้วก็จะ ให้อภิปรายไปตามลำดับ นะแล้วก็สามารถจะเสนอชื่อเพิ่มเติมในกรอบเวลาที่เรากำหนดได้ครับ สำหรับ ท่านแรกนะครับก็จะขอให้ คุณชาดา ไทยเศรษฐ์เป็นผู้อภิปรายเป็นท่านแรกแล้วผมจะสลับกันนะครับ
ผมนายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานี พรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออภิปรายในฐานะของตัวแทนพรรคภูมิใจไทยก่อนที่จะมีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ทราบถึงเหตุผลพิจารณาการตัดสินใจของสมาชิกพรรคภูมิใจไทย เรียนท่านประธานครับ เรียนท่านประธานครับ ผมต้องขออนุญาตท่านประธาน ได้แถลงเอ่อเอาแถลงการของพรรค มาอ่านนะครับจุดยืนของพรรคเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยได้ออกแถลงการจุดยืนของพรรคไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมือง ที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และขอเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่แสดงเจตจำนงกันตั้งรัฐบาลแสดงจุดยืนทางการเมืองของตน ต่อกรณีเสนอการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย แถลงการของพรรคภูมิใจไทยได้ระบุชัดเจนว่า ถ้าพรรคการเมือง ที่มีพรรคก้าวไกล เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้สำเร็จพรรคภูมิใจไทย พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างมีคุณภาพและจะคัดค้านการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างเต็มที่